สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับเดอะกานต์บ้าบอลอีกแล้วนะครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับทางช่อง TikTok เฟซบุ๊กก็รวมไปถึงแฟนเพจและก็ YouTube ของผมด้วยกันนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับใครที่ได้ติดตามทางช่องนะครับหรือว่าอยู่ในครอบครัวก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็ถือว่าต้องสดชื่นจริงๆนะครับใครที่ตามผลงานเมื่อวานนะครับนี่คือผลงานของเดอะกานต์เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าสดชื่นจริงๆนะครับชุดดวงการ3ก็ สดชื่นนะครับคู่อื่นก็สดชื่นนะครับเพียงแค่ทางด้านไลป์ซิกกับเซลตาเท่านั้นเองนะครับที่ผิดหวังกันไปนะครับที่เหลือก็สดชื่นเลยนะครับตัววันนี้นะครับนำมาฝากอีก 6 คู่นะครับกับชุดองค์การ 3 ที่นำมาแบ่งปันพี่ FC ท่านอีกเช่นเคยนะครับไปเริ่มที่คู่แรกนะครับเป็นทางด้านเชฟฟิลด์นะครับเจอทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้มองไปที่ทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมนะครับส่วนคู่ที่2นะครับเป็นทางด้านบอร์นมัธนะครับวันนี้ต้องเปิดบ้านเจอทางด้านลิเวอร์พูลคู่นี้ก็มองไปที่ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลและติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่3นะครับเป็นทางด้านไบเยิร์นมิวนิกนะครับวันนี้ต้องเปิดบ้านเจอทางด้านเวร์เดอร์เบรเมนนะครับคู่นี้ก็มองไปที่ทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างไบเยิร์นและติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นทางด้านมึนเช่นกลัดบักนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอทางด้านของเอาส์บวกนะครับคู่นี้มองที่เจ้าบ้านอย่างกลัดบักได้เลยนะครับส่วนคู่ที่5นะครับเลเช่จะเจอทางด้านของจูเวนตุสนะครับคู่นี้มองไปที่ทีมเยือนอย่างยูเวนตุสและก็ ติดดาวด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทางด้านจูเวนตุสนะครับค่อนข้างที่จะมั่นใจจริงๆนะฮะ3ดาวเลยนะครับส่วนคู่ที่6นะครับเรอัลมาดริดนะครับวันนี้ต้องเจอทางด้านอัลเมเรียคู่นี้ก็ขออนุญาตมองไปที่เจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดและติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับเอามาดูชุดการ3มาหน่อยด้วยกันนะครับสำหรับตัวแรกวันนี้นะครับเป็นทางด้านเวสต์แฮมนะครับตัวที่2เป็นทางด้านลิเวอร์พูลและตัวที่3เป็นทางด้านเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ๆที่ได้ที่สนใจนะครับที่อยากได้เยอะกว่าในกระดาษแผ่นนี้ตามเข้ามารับได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับหรือว่าใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เดอะกานต์บอลหรือว่าไฮไลท์ของเดอะกานต์ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ